อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันนะคะ เดิมเราเดี๋ยวคุณครูมาทบทวนความรู้เดิมที่เรียนกับคุณครูเล็กนรีนันท์นะใน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องปฏิทิน เราจะมารู้จักปฏิทินกันก่อน อ่าเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวให้เด็กๆดูคลิปวิดีโอกันก่อน
ไปมะ ต่อแล้ว วันที่วันพุธ เร็ว เอาปิดปิดลำโพงปิดไหม วันพุธ เสียงอะไรไม่มีล่ะ
ครูค่ะ
คุณครูคะหนูไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ครูคะไม่ได้ยิน
ครูคะ วันที่ไหมคะเอ้ยเขียนตัวเลขไหมคะ
สักครู่ค่ะสักครู่ค่ะ
ต้องเขียนตัวเลขไหมคะคุณครู ต้องเขียนตัวเลขไหมคะ
ครูขาหนูไม่ได้ยิน
เด็กดูคลิปวิดีโอก่อนนะคะลูก
ต้องเขียนตัวเลขไหมคะ
บอกอะไรกับนักเรียนบ้าง
คุณครูให้ดูคลิปวิดีโอก่อนนะคะ ยังไม่ได้ให้ทำอะไรนะคะลูกนะ
ปฏิทินของฉัน
สวัสดีครับน้องๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับ จากครั้งที่แล้วที่เราได้รู้จักกับการนับเวลาแบบสุริยคติ เป็นการนับเวลาแบบสากล โดยใช้ดวงอาทิตย์เป็นหลัก และการนับเวลาแบบจันทรคติ เป็นการนับเวลาแบบไทย โดยใช้ดวงจันทร์เป็นหลัก ในการเกิดข้างขึ้นข้างแรม เอาล่ะครับน้องๆ จากที่ได้รู้จักการนับวันทั้งสุริยคติและจันทรคติกันไปแล้ว วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องปฏิทินของฉัน ที่น้องๆไว้ดูวันที่และเดือน น้องๆพอจะอ่านถูกกันไหมครับ เราไปเรียนรู้กันเลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูมีปฏิทินมาให้นักเรียนดูด้วย เอาละค่ะ ช่วยกันสังเกตทีนะคะ ว่าเจ้าปฏิทินนี่บอกอะไรกับนักเรียนบ้าง
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆช่วยกันสังเกตและบอกสิคะว่าปฏิทินบอกอะไรเราบ้าง บอกวันค่ะคุณครู บอกวันทั้งเจ็ดวันที่เราเรียนไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ปฏิทินนั้นจะบอกวันทั้งเจ็ดวันแก่เรา ตามที่เราเคยเรียนไปแล้ว คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ค่ะ
ผมเห็นวันที่กับเดือนครับคุณครู
ดีมากค่ะ ปฏิทินนั้นบอกวัน วันที่ บอกเดือนต่างๆ และยังบอกปีพศอีกด้วยนะคะ เช่น วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นักเรียนก็สามารถดูได้จากปฏิทินค่ะ
เอาละค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาช่วยกันหาวันในปฏิทินกันดีกว่าค่ะ
ให้น้องๆเลือกข้อที่ตรงกับวันดังกล่าว
ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ให้น้องๆเลือกข้อที่ตรงกับวันดังกล่าว
ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ให้น้องๆเลือกข้อที่ตรงกับวันดังกล่าว
สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณครูคะ แล้วรูปดวงจันทร์ที่อยู่ในปฏิทินคืออะไรเหรอคะ บนปฏิทินจะมีสัญลักษณ์รูปดวงจันทร์ที่แสดงถึงการนับเวลาแบบจันทรคติที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะนักเรียน โดยรูปดวงจันทร์นั้นจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่าเป็นวันข้างขึ้นหรือข้างแรม
มันมีสงครามเนี่ยพอสงครามมา
ถ้าเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำ
เดี๋ยวหนูขอไปเอาสมุดก่อน
ดวงจันทร์จะสว่างเต็มดวง ตามปฏิทินจึงมีสัญลักษณ์เป็นรูปดวงจันทร์เต็มดวงสีเหลืองตามดวงจันทร์ และวันขึ้นแปดค่ำที่ดวงจันทร์จะสว่างครึ่งดวง
ปรับปรุง
ส่วนเป็นวันแรมสิบห้าค่ำ
ปรับปรุงรำโชว์การเล่นรำโชว์เนี่ยให้มันมีความเป็นไทย
ดวงจันทร์จะมืดเต็มดวง สัญลักษณ์จึงแทนด้วยดวงจันทร์ที่มืดตามดวงจันทร์
ของ กีฬา การแต่งกาย
ส่วนวันแรมแปดค่ำดวงจันทร์ก็จะมืดครึ่งดวงค่ะ
นักเรียนคะ นอกจากปฏิทินจะบอกให้เรารู้วัน
เอาไม่เอามา
วันที่ เดือน
ให้ปรับปรุงท่ารำโชว์
ปีแล้ว ปฏิทินยังบอกถึงวันสำคัญต่างๆอีกนะคะ
ว่าขนมแล้วนะคะขายให้เห็นนะ
นักเรียนสังเกตในปฏิทินแต่ละเดือน ถ้ามีวันสำคัญข้างล่างของเดือนนั้น จะมีวันสำคัญบอกเราค่ะ
เอ่อแล้วก็
ลองมาดูปฏิทินในเดือนธันวาคม
แนะนำถ้าอยากประกวด
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่กันนะคะ
เพลงแม่บนของมหาวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ย
ไหนนักเรียน
นะคะมันก็ต้องเป็นท่ารำเฉพาะแต่ละเพลงอย่างเป็นแบบ
ลองบอกครูสิคะว่า นักเรียนเห็นวันสำคัญวันไหนบ้าง
จากเมื่อก่อนเนี่ยคนจะรำท่าอะไรก็ได้นะคะเริ่ม
วันจันทร์ที่ห้าธันวาคมครับคุณครู
เริ่ม หมดเลย
เป็นวันพ่อแห่งชาติ
อาจจะ อันนี้ รัฐบาลเข้ามาปรับปรุงแล้ว
เก่งมากเลยค่ะพาร์ท
ให้ทางกรมศิลปากรก็คือเป็นโรงเรียนที่เขาเผยแพร่ทางด้านดนตรีไทยนาฏศิลป์ไทยเนี่ย
วันที่ห้าธันวาคมของทุกปีนั้น ถือเป็นวันสำคัญ
เขาปรับท่ารำขึ้นมาใหม่แล้วก็ใส่เพลงร้องให้มันมีความ
เพราะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชของเราค่ะ
เหมือนว่า บรรจุเพลงบรรจุท่าเข้าไป
หรือ วันพ่อแห่งชาตินั่นเองค่ะ
ให้มันเหมือนกัน เวลาเอา
วันที่ สิบสอง ธันวาคม ก็เป็นวันสำคัญใช่ไหมคะคุณครู หนูเห็นตัวเลขวันที่เป็นสีแดงเหมือนกันเลย
วันที่ สิบสอง ธันวาคม ไม่ใช่วันสำคัญนะคะนักเรียน แต่เป็นวันหยุดชดเชยวันสำคัญในวันที่ สิบ ธันวาคม ซึ่งเป็นวันรัฐธรรมนูญที่ตรงกับวันเสาร์นั่นเองค่ะ
คุณครูคะ หนูเห็นคุณพ่อชอบทำเครื่องหมายไว้ตามวันที่คุณพ่อต้องออกไปทำธุระข้างนอกด้วยค่ะ
นักเรียนคะ นอกจากปฏิทินนั้นจะบอกวัน วันที่ เดือน ปี และวันสำคัญต่างๆแล้ว ปฏิทินนั้นก็ยังใช้เป็นเครื่องเตือนความจำได้อีกด้วยค่ะ ดังเช่นคุณพ่อของพลอยนะคะ ที่คุณพ่อของพลอยทำเครื่องหมายต่างๆไว้บนปฏิทิน ก็เพื่อที่จะใช้ช่วยเตือนความจำนั่นเอง ถ้านักเรียนต้องการที่จะใช้ปฏิทินช่วยในการเตือนความจำ ก็สามารถทำเครื่องหมายต่างๆที่ปฏิทินได้ค่ะ หรือบันทึกกำหนดการนัดหมายต่างๆไว้ได้อีกด้วยค่ะ ตัวอย่างง่ายๆ เช่น วันเกิดคุณแม่พลอยเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พลอยอาจจะทำเครื่องหมายไว้เพื่อช่วยเตือนความจำได้อีกด้วยล่ะค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ สำหรับเรื่องปฏิทิน ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ คราวนี้น้องๆ คงจะสามารถดูวันเดือนปี ทั้งแบบสุริยคติ และแบบจันทรคติได้อย่างถูกต้องแล้ว ครั้งต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องคำบอกช่วงเวลาและเรื่องราวในชีวิตประจำวัน จะเป็นอย่างไรนั้น อย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
อ่าเราได้เรียน เราได้เรียนเรื่อง เราดูคลิปวิดีโอไปแล้วว่าปฏิทินเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรกับเรานะ เดี๋ยววันนี้ เรามารู้จักทำความรู้จักกันกับปฏิทินของเรา นะคะ
ครูขา
ต้องรู้ตั้งรู้ก็ตั้ง
อ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักปฏิทินกันก่อน ที่บ้านนักเรียนน่าจะมีอยู่แล้วแหละ แต่จะมีแบบไหนบ้างก็จะมีแบบปฏิทินแบบตั้งโต๊ะ ปฏิทินแบบแขวน หรือ
หนูเปิดแล้ว
แบบฉีกนะ ในในตัวของปฏิทินเนี่ยก็จะมี หนึ่งปีของเราเนี่ย หนึ่งปีของเราเนี่ยก็จะมีสิบสองเดือน แล้วแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมี สามสิบวัน กับสามสิบเอ็ดวันสามสิบวันเนี่ยจะเดือนที่ลงท้ายด้วยยนอย่างเช่นมิถุนายนหรือ เมษายนก็จะลงท้ายด้วยสามสิบวัน ส่วนเดือนที่มีสามสิบเอ็ดวันก็จะมีมกราคม พฤษภาคม แล้ว เดือนที่ เดือนที่เป็นเดือนแรกของปีเลยก็จะมีเดือนเอ่อก็จะมีจะมีเดือนเดียวคือเดือนมกราส่วนเดือนที่เป็นเดือนสุดท้ายของปีคือเดือนธันวาธันวาคมนะคะ
นั่ง นั่งคนเดียวเลยนะ
ถามคุณครูถามว่าเอ่อ ปฏิทินเนี่ยมันมีความจำเป็นกับเด็กๆไหม ในช่วงวัยของเราคุณครูตอบได้เลยว่ามันมีความจำเป็นนะมันทำให้เด็กๆเนี่ยรู้เลยว่าวันนี้วันอะไรวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรดังนั้นเนี่ยการใช้ปฏิทินในชีวิตประจำวันของเด็กๆเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้เด็กๆได้รู้แล้วว่าวันนี้เราทำอะไร แล้วมีนัดกับใครหรือเปล่า ก็ถือว่าปฏิทินเนี่ยเป็นเครื่องมือที่บอกวันเดือนปีในปฏิทินนะคะ แล้วก็ มีบอกวันสำคัญต่างๆในช่วงเวลาหนึ่งปีบอกไว้ด้วยอย่างที่เราดูในคลิปไป ดังนั้นหากเราต้องการรู้ วันเดือนปีหรือวันวันสำคัญต่างๆเนี่ย ที่ถูกต้องเนี่ยเราจึงควรดูได้จากปฏิทินของเรานะ อ่าอย่างที่คุณครูได้บอกไปวันแรกของปีในปฏิทินคือ วัน ที่หนึ่งเดือนมกราคม วันสุดท้ายของปีในปฏิทินก็คือวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ อ่านี่คุณครูก็เอาตัวอย่างมาปฏิทินในเดือนในเดือนนี้เดือน เดือนนี้ก็คือเดือนสิงหาคมวันสำคัญที่เพิ่งผ่านมาเลยเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยวันอะไร
แล้วก็
ฟัง
อ่าเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าเดือน
เอาฟัง
วันแม่ค่ะ
สิงหาคม อ่าเก่งมากเลยค่ะลูกวันแม่ซึ่ง
อืม บอกว่า
คุณครูก็ได้ดูรูปภาพของ
ค่ะ สอง
บอกว่า
เด็กๆแล้ว
ค่ะ
สี่สิบ
สองวันแม่วันที่สิบ
ดัง
อ่า
สองวันแม่
เก่งมากค่ะคุณครูได้ดูได้ดูรูปภาพของเด็กๆทุกคนแล้วที่ร่วมทำกิจกรรมนะในวันแม่
แปด ค่ะ
ได้เอาเอ่อดอกมะลิให้คุณแม่กราบขอพรหรือกราบขอโทษคุณแม่ในสิ่งที่เราทำไม่ดีไปนะคะ
เขียนข้อหนึ่ง
มองไม่เห็นนะ
เนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ในปฏิทินของเราเนี่ยจะบอกวันเวลาสองแบบ
ดังเขียนไม่เสร็จ
มันสามล่าง
คือแบบสุริยคติ และแบบจันทรคตินะ แบบสุริยคติเป็นยังไง
พวกโอนไปพันแปด
แบบสุริยคติปฏิทินของเราจะบอก
แล้วก็ นี่เป็น
ยอดมาแค่แปดร้อยค่ะ
บอกวันที่ในแบบสุริยคติก็คือ ปฏิทินของเราเนี่ยจะมีเจ็ดวัน แล้วก็นับเป็นหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งอาทิตย์
อื ม
สองยอดเหรอ
อืม หนึ่งมีหนึ่งพัน
วันทั้งเจ็ดเนี่ย
เสียง
ขอยอด
มีชื่อเรียกดังนี้
ค่อยมากเลย
สองยอด
แปดร้อยหนึ่งพันแปดร้อย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
คอเลยนะ
อ่าเด็กๆรบกวนปิดไมค์ให้คุณครูด้วยนะคะ
ค่ะ
สองขวด
อ่าวันในแบบสุริยคติทั้งเจ็ดวันก็จะมีวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์และวันเสาร์นะที่เราได้ดูในคลิปวิดีโอไปนะคะดูในปฏิทินในแบบสุริยคตินะ แล้วก็เดือนในแบบสุริยคติมีสิบสองเดือน นี่ตั้งแต่เดือนเดือนแรกของปีเลยก็คือเดือนมกรา อย่างที่เด็กๆเคยท่องในคลิปส่งคุณครูนลีนันนะคุณครู แอบแอบไปดูมานิดนึง อ่ะต่อไป แบบจันทรคติคือในปฏิทินของหนูอะแต่ละบ้านอะอาจจะ มีไม่เหมือนกันแต่ในตัวของปฏิทินนั้นเนี่ยมันจะมีบอกเวลาแบบสุริยคติและจันทรคติไปด้วยนะสุริยคติก็คือบอกวันทั้งเจ็ดของเราแล้วก็เดือนทั้งสิบสองเดือนของเรา ส่วนในแบบ
ค่ะ
จันทรคติก็คือจะมีบอกด้วยว่า วันนี้เป็นวันข้างขึ้น วันนี้เป็นวันข้างแรมก็จะอยู่ใต้ถ้านักเรียนสังเกตนะคะอยู่ใต้เอ่อเลขวัน เลขวันในปฏิทินจะเป็นตัวหนังสือตัวเล็กๆแล้วก็จะบอกว่าวันนี้เป็นวันสมมติวันนี้เป็นวันที่สิบแปดอ่ะ สิบแปดเป็นวันข้างขึ้นก็คือเด็กๆสามารถอันนี้ครูสมมุตินะครูยังไม่ได้ดูปฏิทินเพราะว่าเป็นวันข้างขึ้นก็เด็กๆก็อาจจะ เห็นดวงจันทร์เต็มดวง แต่ถ้าเป็นวัน ข้างแรมเด็กๆก็จะเริ่มเห็น ดวงจันทร์ค่อยๆครึ่งดวงหรือ ไม่เห็นเลย นะคะ อันนี้ก็จะเป็น
โอเคครูคะไม่ได้ยินเลยค่ะ
คุณครูคะไม่ได้ยินค่ะ
การ
เสียงดังๆเลยเธอก็พูดดังๆ
คุณครูคะไม่ได้ยินค่ะ
ได้ยินยังคะได้ยินยังคะลูก
เบาค่ะ
เบาค่ะ
ได้ยินแล้วค่ะ
อ่ะ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
อันนี้ อันนี้อ่ะอันนี้ในดูในเดือนเดือนแบบจันทรคติ
อืม
ส่วนมากเราจะ ไม่ค่อยเรียกใช้กัน นะคะ ปัจจุบันเราจะใช้ในเดือนเรียกเดือนแบบจันเอ่อแบบสุริยคติ ก็คือเดือนมกรากุมภามีนาเมษาส่วนในแบบจันทรคติเนี่ยก็จะเอ่อ ส่วนมากคุณย่าคนครูอ่ะชอบชอบเรียกชอบเรียกเรียกบอกว่าเดือน ที่หนึ่งเรียกว่าเดือนอ้ายเดือนที่สองเดือนยี่ แล้วก็เดือนที่สามสี่ห้าคือเรียกตามเลขไปเลยไม่เรียกแบบสุริยคติอย่างที่เราเรียกกันปัจจุบันนะ อ่ะ ที่คุณครูบอกไป ที่คุณครูบอกไป ว่าให้หนูเขียนในสมุด เตรียมไว้ ไหนเอาสมุดสมุดมาเลยค่ะสมุดสมุดประวัติศาสตร์ของเราที่เขียนวันที่ เขียนโจทย์เตรียมไว้แล้ว
พร้อมแล้วครับ
อ่าพร้อมหรือยังเดี๋ยวคุณครูคุณครูจะบอก
ครูขาให้เขียนอะไรเหรอคะ
ที่คุณครูส่งใน Open Chat ให้หนูดูได้หนูได้ดูไหมลูกว่าให้เอ่อเขียนวันที่แล้วก็ลอกโจทย์ แล้วก็เขียน
หนูเขียนวันที่แล้วค่ะ
เอ่อ ห้าข้อ
เขียนแล้วค่ะ
เตรียมไว้ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังก่อน อ่านโจทย์ทีละข้อหนูเห็น เอ่อช้อยตัวเลือกทั้งห้าข้อนี่ไหมในกรอบสี่เหลี่ยม
เห็นค่ะ
อ่า
สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ
ได้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ข้อที่หนึ่งให้หนูฟังแล้วหนูเลือก เลือกช้อยเนี่ยด้านเนี้ยนะลูก ไปตอบ หนึ่งข้อ เลือกได้หนึ่งคำตอบห้ามซ้ำนะคะ
ค่ะ
ถ้าหนูเลือกคำตอบไหนไปแล้วหนูจะไม่สามารถเลือกตอบซ้ำอีกได้นะ
เขียนหนึ่งก็ออกก็ดอก
จงเลือกคำตอบให้ถูกต้องเขียนจง
อ่า แต่
พร้อมแล้วค่ะ
เนี่ย
แต่โจทย์โจทย์ข้อที่หนึ่งไม่ต้องลอกหนูแค่เลือกคำตอบไปใส่
จอ
ข้างหลังคำว่าตอบอย่างเดียวนะคะ
อืม เดี๋ยวไปเขียนเขียนมึงตอบก่อน
อ่า ข้อที่หนึ่ง
อืม เดี๋ยวไม่ทันตอบตอบมาตอบ
ในหนึ่งปี
อ่ะเดี๋ยวไม่ทัน อ่ะ
มีกี่เดือน อ่าในหนึ่งปีมีกี่เดือน
ในหนึ่งปีเดือน
สิบสองเดือนค่ะ
อ่า
ค่ะ
กติกาของคุณครูคุณครูอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บ เด็กๆไม่ต้องพูดคำตอบเดี๋ยวเพื่อนๆแอบลอกคำตอบหนูนะหนูเลือกคำตอบแล้วเอาไปใส่
เขียน
ในข้อที่หนึ่งได้เลยหนูเลือกคำตอบแล้วไปใส่ในข้อที่หนึ่งได้เลยลูก
เดือนอันไหน สิบสอง
เลข
สองเดือนแล้วก็เขียนเดือนด้วยดอเอือนรอเดือนสระเอ
โด ตัวเด็ก
สระเอเดือนนะสระ จบมาตรงนี้อีก
เดี๋ยวสักครู่ค่ะลูก
สิบสองเดือนอยู่อันไหน ผลก็ติดชิบห้อย มันมีสระเดียว อืม
เสร็จแล้วค่ะ
เห็นไหม
เสร็จแล้วค่ะ
เห็นไหม
เสร็จแล้วค่ะ ครูคะหนูยังไม่ได้ดูโจทย์ครูเลยค่ะ
เดือนเขียนยังไง
แล้วค่ะ
อย่าง
มองไม่เห็นมันตัวเล็ก
แม่ยังเห็นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันเขาอีกยังมาข้อต้องยังไม่ได้เขียนเลยยังไม่ได้เขียนต้องตอบเลย
ไม่เห็นค่ะ ครูคะเขียนผิดค่ะ
เสียงครูไม่ออกนะคะ
ครู ครูคะ
หนังสือตัวเอ่อหนังสือตัวชัดเจนไหมคะใครไม่เห็น
หนูมันดับดับออกออก ชัดเจน
อ่า ใครทำไม่ทัน หนูฟังครูครูหนูฟังครูก่อนนะ
ยังไม่ได้ดูโจทย์ครูเลยค่ะ
นี่ไงคะคือคุณครูอ่านให้ฟัง คุณครูอ่านให้ฟังนะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาถามว่าในหนึ่งปีมีกี่เดือน หนูก็เลือก
มีสิบสองเดือนค่ะ
อ่า หนูเลือกคำตอบเนี้ย เนี่ยเนี่ยมันมีห้าห้าตัวเลือกให้หนูเลือก หนูเลือกไปหนึ่งคำตอบเพื่อไปตอบในข้อที่หนึ่ง เพื่อไปตอบในข้อที่หนึ่งนะคะ แล้วเลือกคำตอบได้เพียงครั้งเดียวนะ ไม่ต้องลอกโจทย์ค่ะลูก ใครทำไม่ทันหรือว่ายังไม่เสร็จไม่เป็นไร เราเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะส่งคลิปวิดีโอดูย้อนหลังให้ ทำไม่ทันเพื่อนไม่เป็นไรเลยค่ะลูก อ่ะ ต่อไปข้อที่สองนะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังด้วย ข้อที่สองเด็กๆฟังให้ดีนะคะ ข้อที่สองเดือนแรกของปี คือเดือนอะไร
มกราคม
รู้แล้วรู้แล้วไม่ไม่ต้องพูดลูกเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนลอกคำตอบนะ หนูเลือกช้อยได้เลย เดือนแรกของปีคือเดือนอะไร ช้อยของคุณครูก็จะมีเมษายน สิงหาคม ธันวาคม มกราคม อย่าลืมปิดไมค์ให้คุณครูด้วยนะคะลูก เดี๋ยวเพื่อนๆไม่ได้ยินโจทย์ที่คุณครูอ่าน
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ
อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวรอก่อน รอเพื่อนก่อนค่ะ เดือนแรกของปีคือเดือนอะไร
เสร็จแล้วค่ะ ของคนนี้ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่า แล้วก็ฟังคุณครูไปด้วยนะ การทำงานทุกครั้งหนูจะต้องค่อยๆเขียนนะลูก ถึงไม่ทัน เราสามารถดูคลิปวิดีโอย้อนย้อนหลังได้ แล้วก็เป็นการฝึกตัวเองไปด้วยว่า เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะ ต่อไป
หนูมี
ต่อไปข้อที่สามค่ะลูก
นี้นะลูกนะคะใช้ผ้าสอดไส้มาลา
อ่า ข้อที่สาม
นี่นะคะ
ข้อที่สามคำถามมีว่าเดือนสุดท้ายของปี คือเดือนอะไรเมื่อกี้เดือนข้อที่สองเดือนแรกของปี แต่ข้อที่สามนี้ เดือนสุดท้ายของปีคือเดือนอะไร รู้แล้วเลือกคำตอบเลยค่ะลูก
ครูคะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวรอก่อนนะรอเพื่อนๆก่อนนะลูก
เสร็จแล้วค่ะ ครูคะแบตจะหมด หมดค่ะเสร็จแล้วค่ะครู เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วรอเพื่อนก่อนนะ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนลูก
เสร็จค่ะ
เร็วๆไม่รู้ดิทำอะไรก็ไม่รู้
อะไร
ใครทำไม่ทันไม่เป็นไรเลยนะเดี๋ยวครูส่งคลิปวิดีโอย้อนหลัง
ปิดไมค์
ตอนที่หนึ่งก็ยังไม่เสร็จครับ
ให้ ใครเข้ามาที่หลังไม่เป็นไรเลยลูกเดี๋ยวดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้
อืม
อย่าลืมอย่าลืมปิดไมค์ให้คุณครูด้วยค่ะลูก
ค่ะ
อ่าต่อไปข้อที่สี่ เดือนอะไรที่มีสามสิบวัน คุณครูเขียนไหนคุณครูพิมพ์
อะไรนะคะ
เดือนอะไรที่มีสามสิบวัน
เมษาครับ
อ่าหนูเลือกคำตอบไปใส่ได้เลย เดี๋ยวคุณครูจะดูข้อสุดท้ายห้ามพูดคำตอบนะคิดในใจนะเดี๋ยวเพื่อนรู้นะ เดี๋ยวข้อสุดท้ายข้อที่ห้าเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
หนูเลือกช้อยนะที่คุณครู
เสร็จแล้วค่ะ
เตรียมไว้ให้ไปเติมนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
บอกคุณครูดิไม่เห็นช้อยไม่รู้ช้อยอะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่เห็นช้อยไม่ดูช้อย
ช้อยของคุณครูก็จะมี เมษายน สิงหาคม ธันวาคม แล้วก็มีมกมกราคมค่ะลูก
มกราคม
ข้อสี่เขาถามว่าเดือนอะไรที่มีสามสิบวัน
มกราคม
เสร็จแล้วค่ะ
เมื่อกี้มันมีเมษากับสิงหาใช่ไหม
ใช่ ยังไม่เสร็จค่ะ
เดือนที่มีสามสิบวันจะลงท้ายด้วยคำว่ายนต์อ่าครู
เออ
คุณครูแอบบอกนิดนึง
อะไร
อ่า ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า เมื่อกี้เดือนอะไรที่มีสามสิบวันไปแล้ว ข้อที่ห้าเขาถามว่าเดือนอะไรที่มีสามสิบเอ็ดวัน
อะไรที่มีสามสิบเอ็ดวัน
หนูดูนะหนูเลือกหนูเลือกตัวเลือกไหนแล้ว
อ่ะ
หนูจะเลือกได้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะคะ เลือกตัวเลือกซ้ำไม่ได้นะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
บอกสิ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ครูคะอ่านช้อยฟังหน่อยค่ะมองไม่เห็นค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่าช้อย
เสร็จแล้วค่ะ
ช้อยของคุณครูก็จะมีเมษายน สิงหาคม ธันวาคม มกราคมนะคะ
เขาเรียนอะไร
หนึ่งตัวเลือกจะเลือกได้เพียงหนึ่งข้อนะคะ ไม่ซ้ำกันนะคะ
ลงไปให้ในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะคะ ใช้ท่ารำท่าชักแป้งผัดหน้านะคะ
บอก เดี๋ยวบอกดิ คุณครูคะน้องหนูมีอะไรจะบอกค่ะ
เพลงที่สาม รำติรำมาซิมารำนะคะอันนี้ใช้ท่ารำสาย นะคะเพลงที่สี่นะคะเป็นเพลงคือเดือน
อ่าเสร็จยังเอ่ยเด็กๆเสร็จยังคะ
ค่ะ
หมดสิบเพลง
เสร็จแล้วค่ะเขาชื่อ
อ่า
เสร็จแล้วค่ะครู นะคะ
อ่า เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
คุณครูเมียค่ะก่อนก่อนก่อนจากกัน
ยังไม่
เด็กๆคิดว่าปฏิทินมีความสำคัญกับเด็กๆไหมคะ ในชีวิตประจำวันของเด็ก
มีค่ะ มีค่ะ
ใช้ ใช้บอกอะไรบ้าง ใช้บอกอะไรกับหนูบ้าง
วันเดือน บอกวันบอกปีบอกวันบอกเดือนแล้วก็บอกพุทธศักราชค่ะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะนับดาว
บอกเดือนบอกปีบอกค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
บอกวันสำคัญค่ะ
ปฏิทินใช้บอกวันเดือนปีของเราแล้วก็วันสำคัญ บอกเอ่อ วันในแบบ สุริยคติแบบจันทรคติ แล้วก็บอกวันเวลาที่เรานัดหมายหรือทำวันสำคัญอะไรในวันนั้น เราก็จะใช้เป็นการเตือนความจำเราได้ อ่า
ครูเห็นรูปหนูแล้วเดี๋ยวโชว์ให้ครูดูนะ